ดูซิว่าไพ่นะคะ จะส่งพลังงานดีๆอะไรออกมานะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้อาจารย์แม่จะใช้ไพ่ป๊อกนะคะ เป็นไพ่จากกรุงโรมนะคะทุกคนเนาะ มาดูซิว่าไพ่ป๊อกสำรับนี้นะคะ <coughs> จากประเทศอิตาลีส่งจะส่งพลังงานดีๆอะไรมาให้ทุกคนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน โอ้ยทุกคน พลังงานดีมากเลยอะ ทุกคน เป็นพลังงานนะคะของ มันขึ้นไพ่นะคะ เจ็ดหนึ่งคู่นะคะ แล้วก็ไพ่โจ๊กเกอร์โพแดงนะคะ แล้วก็ไพ่แจ็คดอกจิก แหม่มดอกจิก บอกได้เลยนะคะ ในช่วงเวลานี้ <coughs> สิ่งที่คุณขยัน สิ่งที่คุณอดทนทำเพียรพยายามมานะคะ มันจะส่งผล ให้คุณนะคะ ได้ชื่นมื่น นะคะ คือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการเรียน เรื่องการลงทุนนะคะ คุณจะเริ่มเห็น ผลนะคะ เริ่มเห็นเงิน เข้ามาแล้วนะ นี่ดีใจด้วยกับทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ ใครที่คาดหวังเรื่องงาน เรื่อง เอ่อ เงิน เรื่องของการเรียนนะคะ บอกได้เลยว่า สิ่งที่คุณทำไป ลงทุนไป หรือสิ่งที่คุณคิดตัดสินใจและทำอยู่ในตอนนี้ คุณไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลดีให้กับชีวิตคุณ มันจะออกมาดี คุณจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ เออ โอ้โห ไพ่สิบหนึ่งคู่ แล้วก็ไพ่เอทหนึ่งคู่ บอกได้เลยนะคะ เนี่ย ไพ่เอทนะคะ เอทหนึ่งคู่ ไพ่เอทนะคะ แล้วก็ไพ่สิบ นะ ห้าใบอีก บอกได้เลยทุกคน ทั้งงานเงิน ความรัก การเรียนการศึกษา นับจากวันนี้ไปที่อาจารย์แม่ random นะคะ บอกได้เลยว่าคุณนะคะ มีข่าวดีแน่นอน นะคะ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก ดีหมดเลย คืออาจารย์แม่จะใช้คำว่าดีนะ เพราะว่าไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ นั่นเป็นไพ่ที่ดวงคุณเปิดอะนะคะ คุณคาดหวัง คุณลงทุนลงแรงอะไรไป คุณตั้งใจทำอะไรไป คุณจะได้ คุณรอคอยเงิน คุณก็จะได้นะคะ คุณ เอ่อ ลงทุนนะคะ ในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะเงียบ แต่หลังจากวันนี้ไปนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ ลูกค้าจะให้การตอบรับนะคะ อืม เรื่องเรียนนะคะ ถ้าใครที่ตั้งใจอยากจะไปเรียนต่อคุณก็ได้เรียน ใครตั้งใจขอวีซ่านะคะ จะไปทำงานหรือจะไปศึกษาต่อคุณก็ได้ มันเป็นไพ่ของดวงที่เปิดอะ เออ หลังวันที่ห้าพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ อา- อาจารย์แม่ต้องบอกแบบนี้ เอ้ย ไม่ใช่หลังวันที่ห้าสิ หลังวันที่หกพฤศจิกายน วันนี้เป็นวันที่หกเนาะ เออ หลังวันที่หกพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ ดวงชะตาของคุณจะเปิดทุกทิศทุกทางทุกด้าน เดี๋ยวอาจารย์แม่จะใช้ไพ่ป๊อกจิตสื่อสัมผัสนะคะ ในการ confirm นะคะ กับคำทำนายชุดนี้นะคะ เป็นไพ่ป๊อกชุด เอ่อ โรมนะคะ เออ ทีนี้มาดูไพ่ป๊อกจิตสื่อสัมผัสที่อาจารย์แม่คิดค้นและออกแบบขึ้นมาเอง มาดูซิ ให้ไพ่ป๊อก เดี๋ยวแม่จะเปิดห้าใบให้ไพ่ confirm นะว่าสิ่งที่ทำนายทายทักไปทั้งหมดเรื่องดวงชะตาของคุณที่มันเปิดแล้ว ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก เรื่องการเรียนการศึกษานะคะ ดวงคุณเปิดคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะสมหวังทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ confirm อีกห้าใบ มาดูกันนะคะ โอ้โห เรื่องเงินนี่ไพ่ confirm ละ คุณจะได้เงินยังไงคุณก็จะได้เงิน ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเลยนะคะ ไม่ใช่เงินหลักพันนะ เป็นหลักหมื่นขึ้นไป เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านคุณจะได้แน่นอนนะคะ อันนี้ไพ่ confirm แล้วนะ เห็นไหม ไพ่เรื่องของงานจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้การอุปถัมภ์ เอ่อ เรื่องของธุรกิจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การ เอ่อ อุ้มชูนะคะ คอยเป็น consult คอยเป็น backup หรือจะเจอลูกค้านะคะ ที่ให้การยอมรับผลิตภัณฑ์ของคุณนะคะ หรือ เอ่อ ให้การ เขาเรียกว่า ให้ความเชื่อมั่นนะคะ กับธุรกิจของคุณนะคะ ก็เลยอยากจะเซ็นสัญญาหรืออยากจะร่วมงานกับคุณ หรืออยากจะว่าจ้างคุณ อันนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เออ เห็นไหมทุกคนไพ่ออกมา confirm แล้วนะ เห็นไหม ไพ่ของความสำเร็จ การสมัครสมานสามัคคี ทุกอย่างทุกเรื่องเลย แต่ไพ่เตือนใบหนึ่งไพ่บอกว่าช่วงเวลานี้ขอให้คุณนะคะ พยายามนิ่งสงบนะคะ อย่ากระตือรือร้นอะไรให้มากนะคะ คำว่ากระตือรือร้นในที่นี้ก็คืออะไร คุณกระตือรือร้นได้ แต่อย่าใจร้อน อย่าวู่วามเด็ดขาดนะคะ คิดไต่ตองให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ หรือถ้าคุณทำอะไรลงไปในตอน ใน ในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารด้านการเงิน เอกสารของธุรกิจ เรื่องการซื้อการขายหรืออะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งเอกสารการขอยื่นวีซ่า หรือทำเรื่องเรียนต่อศึกษาต่อ หรือการสอบแข่งขันสอบบรรจุอะไรใดๆก็ตาม ขอให้คุณนะคะ ดูตรวจทานให้ละเอียดนะคะ เตรียมให้ดี เตรียมความพร้อมนะคะ ให้มันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะไม่ผิดพลาดนั่นเองนะคะ เอาละน้อมรับพลังงานดีๆกันไปเลยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์ ขอคนที่อยากดูดวงกับอาจารย์แม่จริงๆนะคะ ไม่เอาแบบที่แบบว่าไม่มั่นใจนะคะ ไม่มั่นใจว่าอาจารย์จะดูได้ไหม หรือดูแม่นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่เอา ไม่ต้องทักเข้ามานะคะ หรือ อ่า ทักเข้ามาเล่นๆนะคะ เออ อาจารย์แม่กับแอดมินบล็อกนะคะ เออ ขอคนที่แบบว่าอยากจะ คือมีความเชื่อมั่น มีความศรัทธาในตัวอาจารย์จริงๆ ติดตามเพจอาจารย์แม่ ติดตามช่อง Channel TikTok มา เห็นการทำงาน เห็นการ random ไพ่ หรือเข้าไปดูนะคะ อ่า ผลงานของอาจารย์ได้ที่เว็บไซต์นะคะ หรือเข้าไปดูผลงานในเพจอะไรก็ได้นะคะ ที่ ที่ ที่ทุกคนรู้สึกว่าเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวอาจารย์ ถ้ามั่นใจแล้วเชื่อมั่นแล้วว่าอยากจะดูดวงกับอาจารย์จริงก็ทักมาที่บ้านเขียว ไลน์แอปนะคะ เออ อาจารย์แม่ขอคนที่แบบอยากดูดวงจริงๆ จะ อาจารย์แม่จะบล็อกนะคะ กับน้องสาวอาจารย์แม่คือแอดมินที่ช่วยอาจารย์แม่คอยรับลูกค้านะคะ คือจะบล็อกคนที่เข้ามาเล่นๆ ทักมาเล่นๆ หรือทักมาถามอะไรในเชิงที่ หมิ่นประมาทหรือสบประมาทอาจารย์ จะดูแม่นเหรอ ทำไมหน้าตาเด็กจัง ดูไม่เห็นแก่เลย มีนะคะ มีนะ ทักมาว่าอาจารย์ว่า เป็นหมอดูจริงหรือเปล่า ทำไมไม่เห็นแก่เลย อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งอาจารย์แม่มองว่าแบบ ไม่มีความเชื่อมั่นน่ะนะคะ หรือไม่มีความ ศรัทธากับอาจารย์น่ะนะคะ อาจารย์แม่ก็จะแบบ <chuckles> ก็จะไม่พูดอะไรเยอะ อาจารย์กับน้องสาวอาจารย์นะ แอดมินนะ จะไม่พูดอะไรเยอะก็คือจะบล็อกเลยนะคะ เออ เพราะว่าอาจารย์แม่ตั้งใจนะคะ ที่จะทำงาน ตั้งใจนะคะ ที่จะดูดวงให้กับทุกคน แล้วอาจารย์กว่าจะมาเส้นทางนี้ได้นะคะ ฝึกฝนมาเป็นสิบสิบปีนะคะ แล้วก็เรียนต่อนะคะ เรียนในเรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ แขนงต่างๆ โหราศาสตร์มันมีหลายแขนงนะคะ ซึ่งอาจารย์แม่ก็พยายามฝึกฝนเรียนรู้อยู่สม่ำเสมอ มันไม่ใช่ว่า เอ่อ ใครก็ได้ที่จะมานั่งดูดวงเปิดไพ่ มันไม่ใช่นะคะ อาจารย์แม่อยู่วงการนี้มา สิบ กว่าปีแล้ว เกิน สิบห้า ปีแล้วนะคะ เออ แล้วก็พยายามศึกษาค้นคว้าเรียนต่อยอดหลายๆแขนงนะคะ กว่าจะมาอยู่จุดนี้ได้นะคะ ทุกคนนะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่เข้ามานะ อาจารย์แม่ขอนิดนึง ขอคนที่มีความเชื่อมั่นกับอาจารย์นะคะ แล้วอยากดูดวงกับอาจารย์แม่จริงๆนะคะ ถ้าเข้ามาเล่นๆ ทักเล่นๆ หรือเข้ามาสบประมาทอาจารย์ อาจารย์แม่บล็อกหมดเลยนะคะ แอดมินก็บล็อกนะคะ อ่า เอาละ ทุกคน อ่า ยังไงก็เข้าใจอาจารย์แม่ด้วยนะคะ <chuckles> บ๊ายบาย แล้วพบกับอาจารย์แม่ได้คลิปต่อไปเนาะ สวัสดีค่ะ